ไม่ใช่ผู้รู้เป็นแต่เพียงผู้สอดรู้ ไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ เป็นได้แต่เพียงนักเล่าประวัติศาสตร์ ละเมียด PODCAST สวัสดีค่ะ อย่างไรเสียฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของละเมียด PODCAST ด้วยนะคะ
คลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องลางสังหรณ์ของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี และเหตุการณ์วินาทีที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7ทรงเสด็จสวรรคตว่าเป็นอย่างไร ก่อนอื่นดิฉันจะต้องเรียนท่านทั้งหลายที่ฟังดิฉันอยู่ณที่นี้ก่อนว่า เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเศร้ามากสำหรับตัวดิฉันเองที่จะต้องมาเล่าเรื่องอย่างนี้ ถึงกระนั้นก็จะแข็งใจ เล่าให้จนจบให้ได้ เพราะว่าน้อยคนนักที่จะรู้ว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นรัชกาลที่7ไม่มีงานขึ้นพระเมรุ ไม่มีพระราชพิธีใดๆ ไม่มีแม้แต่กระทั่งพระสงฆ์มาสวดสดับปกรณ์พระศพเลย แม้แต่องค์เดียว เพราะว่าพระองค์นั้นทรงเสด็จสวรรคตยังต่างประเทศ ก็คือประเทศอังกฤษ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในราชวงศ์จักรี และถือเป็นพระมหากษัตริย์ที่อาภัพที่สุดพระองค์หนึ่ง เพราะว่าเป็นช่วงรอยต่อของการสิ้นสุดยุคสมบูรณาญาสิทธิราชย์ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข พระองค์ทรงถูก คณะรัฐบาลฟ้องร้องคดีต่อศาลในหลายๆเรื่อง แต่ก็นับว่าเป็นโชคดีของพระองค์อีกอย่างหนึ่งคือ พระองค์เสด็จสวรรคตเสียก่อนที่จะทรงทราบว่าศาลนั้นตัดสินให้พระองค์แพ้คดี นะคะ พูดไปก็จะยาวความไปเท่านั้น เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องแล้วก็เข้าเนื้อหากันเลยนะคะ ในปีพุทธศักราช 2484 สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม พระชะตาชีวิตโหมกระหน่ำทั้งสองพระองค์อีกครั้ง เมื่อทรงทราบว่าพระตำหนักแวนคอร์ตทรงปิดไว้ถูกยึดครอง เป็นที่ทำการของฝ่ายทหารอังกฤษไปแล้ว จึงจะทรงส่งคนไปเก็บสิ่งของมีค่าในพระตำหนักก่อนที่จะส่งมอบตำหนักอย่างเป็นทางการ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ทรงอาลัยพระตำหนักนี้มาก จึงทรงมีพระราชดำริจะเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยพระองค์เอง แต่พระอาการประชวรของรัชกาลที่7ทรุดหนักลง พระบาทบวมอยู่ 2-3 วัน ซึ่งเป็นอาการอันเนื่องมาจากที่ประชวรพระหทัย ก็คือท่านเป็นโรคหัวใจนะฮะ วันที่ 30 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2484 พระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์ชุดบรรทมเป็นสนับเพลาแพร และฉลองพระองค์แขนยาว ทรงตื่นพระบรรทมตั้งแต่เช้าตรู่ พระอาการดูดีขึ้นมาก จึงรับสั่งกับสมเด็จว่า หากจะเสด็จไปพระตำหนักเวนคอร์ต ก็ได้ ไม่ต้องทรงเป็นพระกังวล ดำรัสครั้งสุดท้ายคือ ท่านพูดว่าอย่างไรรู้ไหมคะ ท่านทรงมีพระดำรัสครั้งสุดท้ายว่า จะไปไหนก็ได้ฉันสบายดีอยู่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงจะอ่านหนังสือพิมพ์ นี่เป็น พระสุรเสียงครั้งสุดท้ายที่พระนางเจ้ารำไพพรรณีทรงได้ยิน พอหลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้ยินอะไรอีกเลยเพราะว่า รัชกาลที่7ท่านเสด็จสวรรคตต่อความค่ะ สมเด็จจึงเสด็จออกไปโดยรถยนต์พระที่นั่งตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา พระเจ้าอยู่หัวทรงเสวยไข่ลวกนิ่มๆซึ่งนางพยาบาลประจำพระองค์จัดถวาย ทรงหนังสือพิมพ์แล้วบรรทมต่อ สักพักหนึ่งก็ทรงบ่นว่ามีอาการวิงเวียนไม่สบาย นางพยาบาลจึงลุกไปหยิบยา พอกลับมาอีกทีก็เห็นพระหัตถ์ตกห้อยลงมาอยู่ข้างๆหนังสือพิมพ์ตกอยู่กับพื้น หลับพระเนตรเหมือนกำลังหลับอย่างสบายประมาณเวลา 9 นาฬิกา นางพยาบาลจับดูที่ประจร ก็จึงรู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จสวรรคตเสียแล้ว โดยไม่มีผู้ใดทราบเวลาแน่นอนชัดเจนว่า พระองค์นั้นทรงเสด็จไปสู่สวงสวรรค์ตั้งแต่เวลาใด แต่ตามคติไทยก็คือทรงพระบุญญาธิการมากจึงเสด็จสวรรคตอย่างสงบนิ่ง สิริรวมพระชนมายุได้ 48 พรรษา และเป็นเวลา 6 ปี 3 เดือนนับตั้งแต่ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นท่านทรงสละราชสมบัตินะฮะ ขณะที่รถพระที่นั่งของพระนางเจ้ารำไพพรรณี วิ่งออกจากพระตำหนักใหญ่ไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ ท่านก็ทรงมีลางสังหรณ์ลางสังหรณ์ที่ว่านี้คืออะไรเดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟัง พอรถวิ่งออกจากพระตำหนักไปสักพักใหญ่ๆหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็ต้องชะลอแล่นช้าลงเพราะว่ามีหมอกหนาบดบังมากบริเวณมันเป็นหน้าหนาวนะฮะหมอกหนาบดบัง พันพระองค์เนี่ยก็ ทอดพระเนตรเห็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวยืนประทับขวางอยู่เห็นพิลึกแท้ ทรงสังหรณ์พระราชหฤทัยยิ่งนัก ต่อมาตำรวจอังกฤษได้สกัดรถพระที่นั่งของสมเด็จเพื่อแจ้งข่าว ว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สวรรคตเสียแล้ว ให้พระองค์เนี่ยทรงรีบเสด็จกลับพระราชดำเนินไปยังพระตำหนัก พอกลับมาถึงพระตำหนักก็ทรงควบคุมพระสติอารมณ์ได้อย่างดี เยี่ยมมาก ทรงเข้มแข็ง ทรงจัดการพระบรมศพเป็นการภายใน โดยอัญเชิญพระบรมศพสดิษประฐานณพระตำหนักคอมตัน โดยรัฐบาลอังกฤษได้อนุญาตเป็นกรณีพิเศษในการประดิษฐานพระบรมศพเป็นเวลา4 วันเพื่อให้พระประยุรญาติที่อยู่ห่างไกลมาถวายบังคมลาเป็นครั้งสุดท้าย การจัดพระบรมศพนั้นเป็นไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีการบำเพ็ญพระราชกุศลทางพระพุทธศาสนาเพราะไม่มีพระสงฆ์รวมทั้งไม่มีพระราชพิธีอื่นๆตามประเพณีอีกด้วย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากสำหรับพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่ง ไม่มีแม้กระทั่งงานขึ้นพระเมรุนะฮะ หลังจากทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ก็ ยังคงอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดการบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน ถวายรัชกาลที่7ขึ้นที่พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามที่กรุงเทพมหานครนะฮะตามพระราชประเพณีโดยมีคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ คือท่านสวรรคตในแผ่นดินรัชกาลที่8ก็คือว่าท่านทรงสละราชสมบัติไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นท่านก็จึงเสด็จสวรรคต ต่อมาวันที่3มิถุนายน 2484 ปีเดียวกันนั่นเอง อัญเชิญพระบรมศพขึ้นประดิษฐานบนรถซึ่งตกแต่งอย่างงดงามมีธงมหาราชคลุมพระบรมศพ เชิญพระชัยวัฒน์ไว้ทางเบื้องพระเศียร รถเคลื่อนออกจากพระตำหนักคอมตัน ไปยังสุสานโกลเดอร์กรีนซึ่งอยู่ทางเหนือของกรุงลอนดอน มีรถตามเสด็จประมาณ5 คัน ขณะกำลังเคลื่อนพระบรมศพออกจากพระตำหนัก สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีประทับทอดพระเนตรอยู่ที่หน้าต่างเป็นการส่วนพระองค์ ทรงกลั้นพระกันแสงไว้ไม่ไหวอีกต่อไป ทรงรับสั่งเบาๆว่า เขาเอาไปแล้ว พระบรมศพทรงพระภูษาโจงกระเบนสีแดง ฉลองพระองค์สีแดงเช่นกัน ตามที่เคยรับสั่ง กับหม่อมเจ้าสุภวัฒน์วงศ์สนิท ให้จัดถวายเหมือนกับพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยในรัชกาลที่4พระบรมวงศานุวงศ์จะทรงพระภูษาแดงทุกวันพระ ในรัชกาลนั้น แดง จึงถือเป็นสีของพระราชวงศ์ มีผู้มาคอยเฝ้ารับเสด็จอยู่มากทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศชาวอังกฤษ ซึ่งเคยรับราชการอยู่เมืองไทยและเป็นทนายความประจำพระองค์ และเป็นพระสหายของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้อ่านสุนทรพจน์สรรเสริญพระเกียรติคุณ ผู้ที่ไปประชุมณที่นั้นถวายความเคารพทีละคน ไม่มีพิธีสงฆ์ใดๆเพราะไม่มีพระภิกษุอยู่ในประเทศอังกฤษในขณะนั้น มีแต่คนไทยซึ่งเคยบวชในพระพุทธศาสนาได้สวดมนต์ถวายพระราชกุศล แล้วมีการบรรเลงเพลง ซึ่งเป็นเพลงที่พระองค์โปรดพิเศษถวายเป็นครั้งสุดท้าย สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเสด็จขึ้นไปถวายบังคมพระบรมศพเป็นพระองค์แรก ตามด้วยพระประยุรญาติและผู้ใกล้ชิดทั้งไทยและเทศ พนักงานกดสวิตช์อัญเชิญหีบพระบรมศพเลื่อนไปตามรางเหล็กสู่เตาไฟฟ้า หลังจากถวายพระเพลิงพระบรมศพเสร็จสิ้นแล้ว พระบรมอัฐิ และพระบรมสรีรางคารถูกอัญเชิญกลับไปประดิษฐานยังพระตำหนักคอมตันอันเป็นที่ประทับของพระองค์ เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง คนไทยในอังกฤษส่วนใหญ่ พากันเดินทางกลับประเทศไทย เพราะอังกฤษถือว่าไทยเป็นชนชาติศัตรู แต่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ยังคงประทับอยู่ต่อไป ทั้งๆที่เครื่องอุปโภคบริโภคขาดแคลนโดยทั่วไปไม่มีการแบ่งสรรปันส่วนอาหาร ไข่ไก่ ต้องใช้วิธีถนอมไว้โดยการลอยน้ำ ข้าวสารก็ไม่มี ต้องใช้ลูกเดือยหุงแทน แต่รัฐบาลอังกฤษ ได้ถวายพระเกียรติโดยอนุญาตให้ทรงใช้รถยนต์และจัดน้ำมันเบนซินถวาย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2485 สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนั้นต้องเผชิญกับความเศร้าโศกในครอบครัวของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรศักดิ์ พระราชโอรสบุญธรรม ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นเรืออากาศเอกในกองทัพอังกฤษ ได้สิ้นพระชนม์ลงทันที ประสบอุบัติเหตุ เฮลิคอปเตอร์ตก เพราะชนภูเขาในภาวะที่มีอากาศหมอกหนามาก ดิฉันก็เล่ามาจนถึงตอนนี้แล้วก็ คงจะเล่าต่อไปไม่ไหวนะฮะเพราะว่ามันเป็น เรื่องที่น่าเศร้าสำหรับดิฉันมากเพราะว่าดิฉันคิดว่ารัชกาลที่7นี้ท่านทรงเป็นผู้อาภัพอย่างยิ่ง อย่างไรเสียก็ขอจบคลิปนี้ลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ